ให้กำลังใจฮายอาภาพร เรียกได้ว่าฮายอาภาพรเราจะเห็นผลงานเพลงของเธอมากมาย และทุกวันนี้ชื่อเสียงของเธอนับว่ายังเป็นที่รู้จักในหมู่รุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่เลยล่ะค่ะ ล่าสุดสาวฮายได้มาร่วมเปิดใจถึงร่างกายตัวเองที่เป็นโรคอุจจาระเต็มท้อง โดยเปิดเผยเรื่องราวนี้ผ่านรายการ Rise and Shine ชีวิตดีเริ่มที่ตัวเรา โดยเธอบอกว่าไม่ถ่ายสามวัน ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนโลกหมุน ลืมตาก็ไม่ได้จนต้องไปหาหมอ หมอเอ็กซเรย์พบอุจจาระถึงคอหอย ลำไส้ก็คือมีแต่อุจจาระ ก็งงมีแบบนี้ด้วยหรอ ไม่ได้ถ่ายสามวันเองนะ นายแพทย์จิรวัฒน์ศิลาสุวรรณ อายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารและโรคตับ โรงพยาบาลพญาไทสอง แนะนำว่า ส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมบางคนไม่รับประทานผักผลไม้ รับประทานแต่เนื้อสัตว์ แป้งก็ไม่มีกากใย หรือกินอาหารเสริม พวกแคลเซียม วิตามิน เหล็ก ซิงค์ ทำให้ท้องผูกง่ายขึ้น และต้องขับถ่ายให้เป็นเวลา